มาอีกแล้ว มื้อนี้มาอีกแล้ว ได้ผัดมาม่า ผัดมาม่าผัดขี้เมา ก็จะมีไข่ มีสองไข่ อันนี้ไข่น้ำ โอ้ ไข่ข้น นี่ไข่เยี่ยวม้า มากินเลย อย่าบอกหยัง ซิมเลย ฟ้าวๆ ซิมมาม่าก่อน เส้นนุ่ม โอ้ แซ่บ ผัดขี้เมานะเนี่ย อ่ะ กินร่วมกันกับไข่ ไข่ข้น อื้อหือ บ้า คักเด้อ มา ไข่เยี่ยวม้า ผสมสามไข่ ผสมสามไข่ ว้า โอ้ ไข่เยี่ยวม้ากับมันตัวนี้ แซ่บคัก อื้อหือ ไข่เยี่ยวม้า คำใหญ่ๆ โปมๆ ไปเลยนี่ เยี่ยวม้า อุ้ย หล่น กินยากกินซานะ แซ่บขนาด เยี่ยวม้าอีก บ้า คักอยู่ คักอยู่ มา เอาอีก แซ่บแท้วะ ลงตัวกันสุดๆ เส้นนุ่ม ไข่กับมันๆ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไปกินต่อกัน บ๊ายบาย อย่าลืมกดซับตะไคร้ บักพริก บักนาว บักกูด บักฟัก บักแฟงกันเด้อ <laughs> ตะไคร้ บ๊ายบาย